สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ ช่องข้าวหอม Channel เองค่ะ หัวข้อข่าววันนี้นะคะ ข่าวดี ยืนยันตุลาคมนี้ได้แน่นอน จ่ายทั่วไทยรับรายละ หนึ่งพัน บาท รวมสูงสุด สามพัน บาท กลุ่มไหนได้บ้างเช็คเลยค่ะ ก่อนจะไปรับฟังนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ช่องข้าวหอม Channel ด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆค่ะ ยืนยันตุลานี้กำหนดนัดวันจ่ายเงินรวมสูงสุด เป็นเงินค่าอะไรบ้างมาฟังกันค่ะ ค่ะ วันที่ สามสิบ สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ คณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.ก็ได้อนุมัติงบกลาง วงเงินกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทนะคะ เพื่อจ่ายค่าตอบแทนให้กลุ่ม อสม.และ อสส โดยแจกให้คนละ ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือนนะคะสำหรับการปฏิบัติหน้าที่ในเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคม รวม สอง เดือน เป็นเงิน หนึ่งพัน บาทค่ะ และล่าสุดนะคะ ก็ได้กำหนดวันจ่ายแล้วค่ะ จากวันที่ สามสิบ กันยายนนะคะ ก็เปลี่ยนมาจ่ายวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องชาว อสม.และ อสส ด้วยนะคะ และล่าสุดวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองห้าหกห้า นะคะ คณะรัฐมนตรีหรือครม.ก็ได้อนุมัติจ่ายเงินเพิ่มให้กับ อสม.และ อสส เพิ่มอีก สองพัน บาท ระยะเวลาปฏิบัติงานเดือนมิถุนายนถึงกันยายน สองห้าหกห้า รวมกับ หนึ่งพัน บาท ก็เป็นเงินทั้งสิ้น สามพัน บาทค่ะค่ะ นี่ก็เป็นข่าวของไทยโพสต์ออนไลน์นะคะ ยันตุลานี้ได้แน่ค่าเสี่ยงภัย อสม.อสส สองพัน บาท ข่าวประจำวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองห้าหกห้า นะคะ ทิพานันย้ำ รัฐบาลห่วงใย อสม.อสส เร่งจ่ายค่าเสี่ยงภัย สองพัน บาท ภายในตุลาคมนี้ อวยเป็นด่านหน้าที่มีบทบาทสำคัญในการควบคุมโควิดค่ะยี่สิบแปด กันยายน สองห้าหกห้า นะคะ นางสาวทิพานัน ศิริชนะ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี กล่าวถึงกรณีคณะรัฐมนตรี หรือว่าครม.นะคะ มีมติอนุมัติโครงการค่าตอบแทน เยียวยา ชดเชย และเสี่ยงภัยนะคะ สำหรับการปฏิบัติงานของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรือ อสม.และอาสาสมัครสาธารณสุขกรุงเทพมหานคร และ อสส นะคะ ในการเฝ้าระวัง ป้องกัน และควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในชุมชนจำนวนคนละ สองพัน บาทค่ะ ซึ่งระยะเวลาปฏิบัติงานเดือนมิถุนายนถึงกันยายน สองห้าหกห้า นะคะ ว่าในการเบิกจ่ายเงินค่าตอบแทนเสี่ยงภัยนะคะ ทางระบบ e-social welfare นี้ กรมบัญชีกลางนะคะ ได้กำหนดปฏิทินการเบิกจ่ายรอบเดือนกันยายน สองห้ ห้าหกห้า สำหรับผลการปฏิบัติงานของ อสม.เดือนมิถุนายนถึงสิงหาคม สองห้าหกห้า ค่ะ และเบิกจ่ายรอบเดือนตุลาคม สองห้าหกห้า สำหรับผลการปฏิบัติงานของ อสม.เดือนกันยายน สองห้าหกห้า ค่ะ นางสาวทิพานันยังได้กล่าวอีกว่า รัฐบาลขอขอบคุณการทำงานหนักที่ผ่านมาของ อสม.และ อสส.นะคะ ซึ่งเป็นกลไกสำคัญในการช่วยควบคุมการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ค่ะ เบื้องต้นในระดับชุมชน โดยเฉพาะการดูแลทั้งมาตรการป้องกัน มาตรการคัดกรอง และมาตรการการดูแลกลุ่มเสี่ยงค่ะ ที่เจ้าหน้าที่ อสม.และ อสส.เป็นด่านหน้าเคาะประตูดูแลถึงบ้านสำหรับกลุ่ม หกร้อยแปด นะคะ ผู้ป่วยติดเตียง ผู้สูงวัย และประชาชนกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนค่ะ ซึ่งไม่สามารถเข้าไปถึงบริการสาธารณสุขได้นะคะ ที่สำคัญคือ อสม.และ อสส.เป็นกลไกสำคัญที่ทำให้สามารถควบคุมโควิด สิบเก้า ได้ จากโรคติดต่ออันตรายมาเป็นโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวังได้ค่ะ โดยระหว่างเดือนมิถุนายนถึงกันยายน สองห้าหกห้า ระยะเวลา สี่ เดือน ที่เจ้าหน้าที่ อสม.และ อสส.ต้องมีภาระงานที่เสี่ยงภัยเพิ่มมากขึ้น สำหรับการควบคุมโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้ค่ะ นางสาวทิพานันได้กล่าวว่า ที่ผ่านมา อสม.นะคะ ได้ทำหน้าที่เคาะประตูบ้านแจ้งสถานการณ์ และการฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มเสี่ยงที่ยังตกหล่น เพื่อฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นและติดตามอาการ พร้อมคอยเฝ้าระวัง คัดกรอง ติดตามกลุ่มเสี่ยงในชุมชนอย่างต่อเนื่อง และให้ความรู้ในการตรวจ เอ ที เค รวมทั้งการสนับสนุนการทำงานของทีมแพทย์ ในการติดตามดูแลผู้ป่วยที่กักตัวที่บ้าน ทั้งยังดูแลให้คำแนะนำเกี่ยวกับสภาวะหลังติดเชื้อโควิด หรือลองโควิดค่ะ และบทบาทของ อสม อสส ในการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคดังกล่าวอีกด้วย และยังไม่ยุติยังคงต้องทำงานอย่างต่อเนื่องนะคะ เพื่อให้ประชาชนมีสุขภาพดี ถึงแม้ว่าสถานการณ์โควิดควบคุมได้ แต่ก็ยังเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศค่ะ โดยเฉพาะจากภาคการท่องเที่ยวด้วยค่ะ ที่ผ่านมาโดยรัฐบาลนะคะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เข้าใจและตระหนักความสำคัญบทบาทหน้าที่ และความเสี่ยงต่อการติดเชื้อที่ อสม.และ อสส.นะคะ คือเจ้าหน้าที่ด่านหน้าต้องมีเพิ่มขึ้นมาเพื่อควบคุมสถานการณ์โควิดค่ะ โดยนอกจากจะอนุมัติค่าตอบแทนเสี่ยงภัยให้ อสม อสส ในการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ ในชุมชนเพิ่มขึ้นคนละ ห้าร้อย บาทต่อเดือนค่ะ และยังได้พัฒนาระบบสวัสดิการให้แก่ อสม.ทั่วประเทศนะคะ เพื่อเสริมสร้างขวัญกำลังใจ ควบคู่ไปกับการสร้างหลักประกันความมั่นคงให้กับ อสม.และครอบครัวนะคะ เช่น ได้รับค่ายกเว้นค่าห้องพิเศษ ค่าอาหารพิเศษในโรงพยาบาล สังกัดกระทรวงสาธารณสุขค่ะ และได้มีจัดตั้งสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแห่งประเทศไทย หรือ ชกสอสม โดยดำเนินการค่าจัดการศพ และค่าสงเคราะห์ครอบครัว อสม.ด้วยนะคะ นี่ก็เป็นคำกล่าวจากปากของนางสาวทิพานัน ศิริชนะ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ ค่ะ สรุปแล้วนะคะ อสม.และ อสส.จะได้รับเงินรอบแรก หนึ่งพัน บาทนะคะ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกห้า และอีก สองพัน บาท ก็จะได้ภายในเดือนตุลาคม สองห้าหกห้า ค่ะ ซึ่งยังไม่ได้กำหนดวันค่ะ ซึ่งจะมีการจ่ายอย่างแน่นอนค่ะ รวมเป็นเงิน สามพัน บาท ซึ่งเราขอแสดงความยินดีกับพี่น้องชาว อสม.และ อสส.ด้วยนะคะ ที่เป็นด่านหน้าในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบการรายงานไว้เพียงเท่านี้ค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ คงจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ช่องข้าวหอม Channel ด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ